สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีธนูทุกทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะ ในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม ห้าหกสาม Channel ค่ะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังปักหลัง นับตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีธนู หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม โดยประมาณนะคะ ก็สำหรับโชคชะตาวาสนาของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังปักหลังนี้ ปรากฏว่าดาวพฤหัสบดีดาวประจำตัวของคุณก็จะยังถอยหลังอยู่นะคะ และกว่าที่ดวงดาวจะกลับมาโคจรเดินหน้าได้อีกครั้ง ก็จะเป็นช่วงเดือนหน้านะคะ หลังวันวาเลนไทน์ไปแล้วดังนั้นหากใครค่ะชาวธนู ถ้าหากคุณรู้สึกว่าวิถีการดำเนินชีวิตของคุณช่วงนี้มันจะดูช้าดูอืดอาด ไม่ค่อยมีความก้าวหน้านะคะ จะคิดจะทำอะไรก็เหมือนมันจะหยุดนิ่งไม่ไปไหน บางคนนั้นก็จะต้องอดทนวนเวียนทำในสิ่งเดิมซ้ำไปซ้ำมา แม่หมอขอให้คุณเข้าใจตรงนี้นะคะ ว่าเนื่องจากดาวประจำตัวของเรายังโคจรผิดปกติอยู่ค่ะ ก็เลยทำให้ความก้าวหน้าในชีวิตอาจจะมีค่อนข้างน้อยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะชาวธนูในช่วงครึ่งเดือนหลังจากนี้ไป ก็นับว่ายังมีสิ่งดีงามเกิดขึ้นกับคุณอยู่หลายประการเช่นกัน อันดับแรกนั้นค่ะ คือดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนสุภะดาวแห่งความสมหวังความสำเร็จนะคะ ก็จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งการเงินนะคะ ในวันที่ สิบสี่ มกราคม จึงส่งผลให้ในช่วงกลางเดือนมกราคมนี้เนาะ ต่อเนื่องไปจนถึงกลางเดือนหน้านั้น เจ้าชะตาก็มีเกณฑ์จะเกิดความสำเร็จความสมหวังในเรื่องของเงินทองรายได้ผลประโยชน์เข้ามา บวกกับในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนั้นดาวพุธจะย้ายตามดาวอาทิตย์เข้าสู่ตำแหน่งการเงินด้วยค่ะ นั่นก็แปลว่าธุรกิจการค้า การทำงานของคุณนั้นจะสร้างผลตอบแทนนะคะ สร้างรายได้นะคะ ในหลายคนก็อาจจะเป็นจังหวะที่ได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งก็ทำให้เงินเดือนนะคะผลตอบแทนจะเติบโตตามหน้าที่ของคุณค่ะหรือบางคนนั้นนะคะช่วงนี้คุณก็จะมีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์เกี่ยวกับการทำงานการหารายได้นะคะจะไปลงทุนจะไปค้าขายจะไปทำในสิ่งไหนก็มักจะนำมาซึ่งผลประโยชน์ตอบแทนนะคะบางท่านนั้นก็จะมีชื่อเสียงมีเครดิตที่ดีเป็นที่ยอมรับในวงกว้างเอาล่ะก็ถือว่าในช่วงนี้คุณจะมีข่าวดีเกี่ยวกับงานเข้ามานะคะมีโชคดีเกี่ยวกับการเจรจาสื่อสารและก็ในเรื่องของการเงินลาภลอยหรือการที่จะมีโชคแบบฟลุกๆนั้นชาวธนูก็อยู่ในเกณฑ์ที่จะจัดหนักจัดเต็มกว่าใครเนื่องจากดาวพระเกตค่ะดาวเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะยังโคจรอยู่ในตำแหน่งลาภะไปจนถึงช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนั่นก็แปลว่าผลบุญผลกุศลจะยังหนุนส่งเจ้าชะตาหากได้ไปไหว้พระขอพรขอโชคขอลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาระยะนี้คุณนั้นก็ยังมีโอกาสจะสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาหลายคนก็จะมีลางสังหรณ์มีเซนส์หรือว่าความฝันของคุณนะคะมักจะแม่นยำในเรื่องของโชคลาภก็ได้ก็เอาเป็นว่าใครที่บุญถึงกุศลพร้อมคุณก็มีเกณฑ์จะได้เป็นเศรษฐีคนใหม่หรือถ้าโชคดีน้อยลงมาหน่อยเนาะเลขท้ายสองตัวสามตัวก็ยังเป็นโอกาสของชาวธนูในช่วงนี้เช่นกันนะคะ ดวงการงานดาวเจ้าเรือนการงานเข้าไปโคจรอยู่ในตำแหน่งการเงินค่ะนั่นก็แปลว่าสิ่งที่เจ้าชะตาอดทนทำอดทนสู้นั้นก็เพื่อเงินล้วนๆนะคะคือถ้าเราจะไปบอกว่าชาวธนูทำงานสบายๆอยู่เฉยๆแล้วจะได้เงินนั้นก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะจริงๆแล้วกว่าที่คุณจะมาถึงตรงนี้ได้คุณก็จะต้องเก็บเลเวลฝึกฝนตัวเองมาอย่างหนักในระดับหนึ่งเลยนะคะอย่างไรก็ตามค่ะคู่ดาวอาทิตย์และดาวพุธในราศีมังกรจะยังส่งผลดีนะคะจะหนุนส่งให้ชาวธนูทั้งหลายมักจะมีช่องทางในการทำมาหากินนะคะงานหรือว่าธุรกิจกิจการที่คุณทำอยู่ในช่วงนี้ก็นับว่าจะมีผลประโยชน์มีรายได้เข้ามาอย่างเห็นได้ชัดหลายท่านจะมีโชคดีเกี่ยวกับการเจรจาจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับงานพูดงานขายคนที่กำลังหางานสมัครงานนะคะก็นับว่ามีเกณฑ์จะหางานได้ในช่วงนี้เช่นกันภาพรวมการงานอยู่ในทิศทางที่ดีนะคะยังมีความก้าวหน้าค่ะแต่บางครั้งบางทีก็มีโอกาสที่ตัวคุณนั้นจะเกิดอาการหัวร้อนนะคะเวลาเจอกับคนที่พูดจาไม่รู้เรื่องนะคะจนอาจจะต้องปะทะฝีปากกับลูกค้าหรือว่าเพื่อนร่วมงานได้นะคะ ดวงการเงิน แม่หมอมองว่าเป็นจุดที่โดดเด่นมากๆของชาวธนูในช่วงนี้เลยล่ะค่ะ เนื่องมาจากดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณยังโคจรเดินหน้าได้ไม่มีถอยหลัง ยิ่งในตำแหน่งโชคลาภของคุณค่ะชาวธนู ยังมีดาวพระเกตคอยกระตุ้นดาวเสาร์อยู่ในราศีแม่ธาตุลม จึงส่งผลให้รายได้การเงินนะคะจะเข้ามาจากหลากหลายช่องทาง ในบางคนนะคะก็เป็นจังหวะที่คุณหาเงินได้ไม่ยากนะคะ เพราะว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ มีคนคอยอุปถัมภ์หรือมักจะมีโชคดีอยู่บ่อยๆ เงินที่หวังเงินที่รอนะคะ ก็ถือว่ามีเกณฑ์จะได้รับสมใจ หลายท่านก็มีเกณฑ์จะได้เงินจากการค้าขาย หรือจะได้เงินก้อนใหญ่จากงานพิเศษที่ทำก็ได้นะคะ เอาละค่ะ ในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้เนาะดาวศุกร์ก็จะไปโคจรเป็นมหาอุดอยู่ในราศีมีนร่วมกับดาวพระราหู ก็ยิ่งจะส่งโอกาสนะคะ ให้ตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมยาวๆไป ชาวธนูทั้งหลายมีเกณฑ์จะเฮงจะปังนะคะ มีโอกาสจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ นับว่าหลายท่านกำลังจะได้รับทรัพย์รับโชคกันแบบไม่คาดฝันอีกด้วยนะคะ ดวงความรักโดยภาพใหญ่แล้วนั้นค่ะ ดาวความรักของคุณยังโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะคะ คนมีคู่มีแฟนนะคะ ก็ถือว่าจะได้อยู่ใกล้ชิดกับคนรักมากขึ้น แต่ก็บางทีเนาะใกล้กันเกินไปนะคะ ก็จะรู้สึกอึดอัดใจอยู่ลึกๆนะคะ จะมีต่อล้อต่อเถียงกันอยู่บ้างนะคะ และในบางคนค่ะชาวธนูอยู่ๆตัวคุณนั้น ก็จะเริ่มคิดถึงความมั่นคงในชีวิตนะคะ จะคิดถึงอนาคตไกลๆ และก็คิดถึงเรื่องเงินมากเป็นพิเศษ ดังนั้นนะคะ ถ้าหากแฟนของคุณนะคะ บังเอิญว่าเป็นคนขี้เกียจไม่เอาไหนคุณจะรู้สึกเบื่อมากๆนะคะ อยากจะเลิกแล้วไม่เอาแล้วนะคะ ขณะเดียวกันนะคะ คุณก็จะรู้สึกแฮปปี้มีความสุขนะคะ ถ้าหากแฟนคนรักช่วยกันหาเงินช่วยกันทำมาหากิน ส่วนคนที่โสดนั้นนะคะ ถ้าหากคุณกำลังคุยกับใครในช่วงนี้นะคะ โดยเฉพาะผ่านช่องทางโซเชียล ผ่านช่องทางออนไลน์ทั้งหลายก็อย่าเพิ่งไปทุ่มเทหัวใจมากนักนะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่คุณจะผิดหวังได้ค่ะ คือพอเราได้ไปเจอตัวจริงๆเข้านะคะ ก็อาจจะไม่ตรงกับปกหรือว่าไม่ตรงสเปคของคุณได้นะคะ ดวงสุขภาพสำหรับสิ่งที่ชาวธนูเนาะจะต้องระวังในช่วงนี้จะเป็นประเด็นเรื่องของศัตรูคู่แข่งขันนะคะ เพราะดาวศุกร์นั้นนอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะแล้ว ยังเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วย ดังนั้นบางคนนะคะก็แปลว่าช่วงนี้คุณอาจจะเกิดทุกขลาภก็ได้ อาจจะถูกใส่ร้ายถูกนินทา หรือจะเกิดปัญหาเกิดข้อขัดแย้งกับคนใกล้ตัว ยิ่งการที่ดาวอังคารถอยหลังเนาะกลับมาเล็งลัคนาเกิดของคุณ ก็ยิ่งจะทำให้เจ้าชะตาจะใจร้อนจะอารมณ์เสียได้ง่าย และบางครั้งบางทีนะคะ ก็มักจะมีคำพูดไม่ดี ไม่สร้างสรรค์ลอยมาเข้าหูนะคะ จนทำให้คุณจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจอยู่บ่อยๆนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องพี่คิม ห้าหกสาม กันด้วยนะคะ ยังไงเนาะแม่หมอรบกวนค่ะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ หรือช่วยกันเขียนคอมเมนต์นะคะ ทักทายแนะนำติชมให้กำลังใจแม่หมอใต้คลิปนี้นะคะ หรือหากท่านใดค่ะที่ใจดีกว่านั้นเนาะก็สามารถที่จะกด Donate Super Thanks นะคะ หรือว่าซื้อของที่แม่หมอปักไว้ในตะกร้านะคะ เพื่อที่จะได้เป็นการสนับสนุนช่องของเรานะคะ ยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องของเรามาโดยตลอดด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ